ครับ มาเจอกันในไลฟ์พักครึ่งครับ ของเกมเวสต์แฮมกับเชลซีตอนนี้ยังไม่จบนะครับ ก็อยู่ในช่วงท้ายนะครับ แต่ก็ดูไม่มีปัญหาอะไรแล้ว น่าจะจบที่ สามหนึ่งนี่แหละ หรืออาจจะมีเพิ่มหรือเปล่า อือหือเสียดายนะฮะอ่ะก็ไปว่ากันครับ หลังจากเกมที่ เรียกว่าจบลงไปนะฮะครึ่งแรกนะฮะเดี๋ยวช่วงที่รอเพื่อนๆเข้ามานะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ อย่างทาง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่าครับ เดี๋ยวอย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆจาก LEO ด้วยนะครับ ใน LEO Thailand นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางด้านของ WinWin ครับ ถุงขยะ WinWin คนใช้วินโลกเราวินนะครับอ่ะยังไม่จบนะฮะแต่ว่าก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อืมนะเจ้าเปโดรดีจัดนะฮะก็อย่างที่บอกเชลซีพอมีหน้าตัวเป้าแล้วมีผลชัดเจนนะฮะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาดีกว่าเราพร้อมกันนะครับอ่ะจบครึ่งแรกแล้วเรียบร้อย เป็น สามหนึ่ง ที่ค่อนข้างจะตามคาดแต่ว่าเอาจริงรายละเอียดของเกมยังมีความผิดพลาดเล็กน้อยจังหวะเสียประตูนะฮะ speed เร็วขึ้นใช่ครับ แล้วก็คืออย่างที่ผมบอกคือตัวที่เข้ามาใหม่อ่ะอย่างเจ้าเปโดเลียมดีแลบเอสเตวาลอ่ะมันผมใช้คำว่ามันศีลเสมอกันมากกว่า อืมถามว่าลุ้นอะไรเจอเวสต์แฮมเอาจริงครับเจอเวสต์แฮมไม่เคยง่ายอยู่แล้วนะครับ ไม่ง่ายนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมพูดไปในไลฟ์ก่อนเกมว่าเวสต์แฮมกำลังเป๋นะครับ อืมเวสต์แฮมกำลังเป๋จริงๆประตูที่เวสต์แฮมได้อะก็เกิดจากประตูแบบเหมือนตอนเชลซียุคแรกๆจะได้ไหมฮะที่เกิดจากความสามารถเฉพาะตัวเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมฮะเป็นประตูที่เกิดจากความสามารถเฉพาะตัวของลูคัสปาเกต้าซึ่งจังหวะปาเกต้าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวรอดีกว่าเดี๋ยวรอเพื่อนๆน่าจะเข้ามาพร้อมกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวรอเข้ามาพร้อมกันสัก หนึ่งพัน คนแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่สเปนนะครับใครที่ดูอยู่นะถ้าสัญญาณเน็ตโอเคกดหนึ่งให้ทีนะครับเอ่อกดหนึ่งให้ทีนะถ้าสัญญาณเน็ตโอเคเสียงโอเคอ่ะพร้อมพร้อมแล้วนะเพื่อนๆนะครับอ่าเอ่อมีถามพี่ปาล์มดูสดที่สนามแล้วไม่ใช่ครับผมอยู่ฟุตซอลครับผมมาดูฟุตซอลครับเนี่ยครับผมมาดูฟุตซอลเกมอุ่นเครื่องของเม็ดครับจิมบีคาตาเกน่าอุ่นเครื่องอยู่ตอนนี้รู้สึกจิมบีนำ สี่สาม นะนะครับอ่ะก็เอ่อก่อนเกมอย่างที่เราทราบกันพาวเมอร์มีการบาดเจ็บนะครับลงเล่นยังไม่ทันลงเล่นตอนวอร์มแล้วก็เจ็บแล้วก็เอสเตวาลลงมานะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอนะครับอาการพาวเมอร์ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับเอาใครอยาก donate นะครับ Super Sticker Super Chat Super Thanks สนับสนุนช่องได้นะครับคือจุดหนึ่งก็คือเอ่อถามว่าการไม่มีโคพาเมอร์มีผลไหมผมว่าอาจจะมีบ้างแต่อย่างอย่างหนึ่งก็คือมิติเปลี่ยนไปเพราะว่าเรามีตัวเร็วครับเรามีเปโดเนโตเรามีเอสเตวาวิลเลียนแต่อย่างที่ผมเคยพูดกับเพื่อนๆไปแล้วในไลฟ์ทุกครั้งว่า คือการที่เรามีตัวรุกเยอะขึ้นน่ะ คำว่าตัวรุกเยอะเยอะขึ้นคือตัวรุกที่สามารถเล่นได้อะ ตัวรุกที่สามารถเล่นได้ไม่ใช่ว่าตัวตัวรุกตอนนั้นเรามีโคพาเมอร์เรามีมาดูเอเก้เรามีแจ็คสันแต่ถามว่าแนวรุกสี่คนอ่ะแม่งเล่นได้จริงแค่เนโต้กับพาวเมอร์ แจ็คสันกับมาดูเอเก้ผมนับเล่นได้แค่ครึ่งเดียวอ่ะแต่ตอนนี้เจ้าเปโดแม่งก็เล่นได้ดีแลบก็เล่นได้สังเกตไหมวันนี้ดีแลบอาจจะยังไม่ยิงประตูแต่ดีแลบพักบอลเพื่อนๆสังเกตไหมใครเห็นดีแลบเล่นมั่งวันนี้ดีแลบอ่ะช่วยในการดึงตัวประกบอย่างคิวแมนอย่างโตดิโบ สังเกตถ้าคนดูบอล บ่อยๆจะเห็นนะครับว่าต่อให้วันนี้ดีแลบไม่ยิงแต่มีประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมเห็นดีๆอ่ะขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากขอบคุณเชลซีนักเตะต้องนักเตะบราซิลอ่ะคุณแคตตากรีขอบคุณมากสังเกตถ้าใครดูบอลผมไม่บอกใครดูบอลไม่เป็นนะแต่เพื่อนๆไปสังเกตว่ามีผลต่อเกมมากการใช้ดีแลบในการดึงตัวประกบขณะเดียวกัน เอ่อผมมองว่าต่อให้เชลซีโดนอันนี้อันนี้ผมไม่ได้เก่งหลังเกมนะผมว่าต่อให้เชลซีโดนอ่ะ ถ้าวันนี้เชลซีจะแพ้หรือยิงไม่ได้อ่ะแม่งดวงแตกแล้วเพราะว่าเชลซีมีกองหน้าที่เป็นกองหน้าจริงๆอ่ะ ทั้งเจ้าเปโดทั้งทั้งดีแลบถ้าวันนี้มึงยิงเวสต์แฮมไม่ได้อ่ะถือว่า ผมว่าโค้ชต้องแอบคิดเหมือนกันนะในเมื่อกูมีกองหน้าจริงๆแล้วกูไม่เอาแจ็คสันไว้ในทีมแล้วกูมีดีแลบกูมีเจ้าเปโดแล้วยิงยิงไม่ได้เนี่ยแสดงว่าถือว่าแย่นะอ่ะแต่มาพูดถึงประตูก่อนครับ เอ่อดีแลบดีแลบพักบอลได้เก็บบอลได้ครับชนกระแทก ข้อดีของการมีดีแลบต่อให้ดีแลบไม่ยิงอ่ะ มันทำให้ผู้เล่นที่อยู่ในแนวหลังที่ที่เป็นตัว support พวกพาวเมอร์พวกเอสเตวาลพวกเนโต้พวกนี้สามารถมีพื้นที่ในการเล่นเยอะเพราะมันดึงตัวประกบได้อ่ะแต่มาพูดถึงนิดนึงผมอาจจะหลายคนไม่รู้นะ ผม ผมขอวิจารณ์ตามความเป็นจริงแล้วกันนะฮะ ก็ ถ้าให้พูดตามความเป็นจริงประตูแรกที่เสีย แม่งเกิดจากความผิดพลาดโรเบิร์ตซานเชสชัดเจนมากใครเห็นด้วยกดหนึ่งแม่งถอยไม่ทันแม่งถอยไม่ทันแล้วคงไม่คิดว่าปาเกต้าจะยิงขณะเดียวกันน่ะจะโทษมันคนเดียวไม่ได้คือเราเสียบอลตรงกลางครับเราเสียบอลตรงกลางแล้วเวสต์แฮมอ่ะลงโทษได้เลยซึ่งคุณไปดูภาพช้าจังหวะโรเบิร์ตซานเชสผมไม่ได้ว่าเฮ้ยพอเสียประตูแล้วมาตำหนิซานเชสนะแต่ให้ไปดูโรเบิร์ตซานเชสยิง โดนยิงลูกนี้ผมว่าปาเกต้ามันเห็นเว้ยว่าโรเบิร์ตซานเชสมันออกมาแล้วสามารถ คือมันไม่ได้ยิงถึงกับเต็มข้อมากแต่ว่ามันสับมันยิงข้ามมือโรเบิร์ตซานเชสเพราะฉะนั้นช็อตแบบนี้ สำหรับผมอะ ไม่รู้นะคนอื่นอาจจะคิดแบบผมก็ได้ ผมมีความรู้สึกว่าโรเบิร์ตซานเชสยืนตำแหน่งผิดพลาด แต่แต่โทษมันคนเดียวไม่ได้นะเพราะว่ากลางมันก็พลาดด้วยกลางมันก็พลาดอืม นะกลางกลางมันก็พลาดด้วยเอ่อขณะเดียวกันประตูที่เราได้โชคดีอย่างหนึ่งคือเราได้ค่อนข้างเร็วประตูที่เราได้ได้ได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับผมว่าเลยการที่เชลซีได้ประตูตีเสมอในช่วงห่างกับกับประตูแรกแค่ประมาณสักสิบนาทีก็ เป็นลูก set set piece ซึ่ง ก็เซอร์ไพรส์อีกเห็นไหมว่า แม่งเราได้ประตูจากลูกโหม่งนะเว้ย อันเนี้ยหลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตอย่าลืมนะใครเชียร์เชลซีมานานเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับว่าเชลซีเนี่ยแม่งไม่ได้ประตูจากลูกโหม่งมานานมาก ถูกไหมฮะแต่เนี่ยเป็นการโหม่งจากเสาแรกของคูคูเรย่าแล้วโหม่งให้เจาเปโดสำหรับผมอาจจะไม่ได้โหม่งจังหวะแรกก็จริง แต่เป็นการได้ประตูจากลูกกลางอากาศนะเว้ย คนอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะแต่อย่าลืมว่าถ้าเราดูอ่ะ ถ้าเราดูรายละเอียดจริงๆอ่ะเราแม่งไม่เคยใกล้เคียงกับการได้ประตูแบบนี้เลยจริงไหมเพื่อนๆถ้าจริงกดหนึ่งให้ที ถูกไหมเพื่อนๆเราไม่เคยใกล้เคียงกับการได้ประตูแม่งโยนข้ามเสาสองโยนไปไหนไม่รู้แต่เนี่ยพอมันมีกองหน้ามันมีตัวที่แบบมันมีดีแลบช่วยมันมีเจาเปโดได้เรามีตัวคูคูเรย่ามาเช็ด ผมพูดเลยนะในช่วงปีสองปีหลังเนี่ยก่อนจะมีเจาเปโดหรือมีดีแลบ ยิ่งก่อนช่วงแจ็คสันด้วยซ้ำเชลซีแม่งไม่ได้ประตูจากลูกกลางอากาศเลยผมนึกแค่นึกออกครั้งล่าสุดคือลูกโหม่งของเตียโก้ซิลวาที่เหลือลูกกลางอากาศเราอะแม่งระยำตามบอลหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีอาวุธในการเล่นลูกกลางอากาศ สำคัญมากประตูตีเสมอเชลซีได้เร็วครับข้อแรก สำคัญมากผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมและที่น่าดีใจคือเราได้ประตูจากลูก set piece ครับ อันนี้สำคัญมากข้อที่สองคือเราได้ประตูกลับมาเร็ว สองหนึ่ง จากเปโดเนโตแต่อันนี้ผมพูดเลยนะจังหวะที่เปโดเนโตยิงเนี่ยแม่งเป็นการ tap in หมดเลย ไอ้เจ้าดียุฟเนี่ยแม่งโดนฝั่งนั้นน่ะ สองประตูเลยเพื่อนๆเอางี้ผมผมถามเพื่อนๆนะประตู สองหนึ่งอ่ะที่เราได้อ่ะจังหวะชาโลบาปะทะกับปาเกต้า ในมุมผมอ่ะผมดูบอลกับน้องๆอยู่ ผมว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วแต่ดุลยพินิจผู้ตัดสินอ่ะผมถามน้องๆเพื่อนๆที่ดูอยู่ตรงเนี้ยเพื่อนๆว่าฟาวไหม นะฮะอ่ะผมรอฟาวไหม นะใครใคร อยากสนับสนุนช่องนะครับถือว่าเป็นค่าดูบอลผมสมัครค่าดูบอลไปหกร้อยบาท สามารถ donate ได้ Super Sticker Super Chat ได้ผมว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ผมว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วแต่มุมมองผู้ตัดสินบางคน ผมว่า ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะฮะ แม่งพอเป็นไมเคิลโอลิเวอร์เว้ย ผู้ตัดสินแบบนี้มันไม่ค่อยเช็ค วี เอ อาร์ มันดูแล้วมันค่อนข้างละเอียดผมว่าถ้าผู้ตัดสินไม่ได้เป็นผู้ตัดสินเก่าเกมลูกนี้เป่าฟาวล์สำหรับผมผมมอง ห้าสิบ ห้าสิบ อันนี้มุมมองส่วนตัวนะเราไม่ใช่ว่าฟาวไม่ฟาวแล้วเราพอเห็นพอเห็นว่าไม่ฟาวปุ๊บเราก็จะมองว่าทีมเราได้ประโยชน์อย่างเดียวไม่ใช่ผมว่าลูกนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ผู้ตัดสินสามารถเป่าฟาวได้ แต่เราแม่งโชคดีที่ผู้ตัดสินเป็นไมเคิลโอลิเวอร์เว้ยมันเลยไม่ฟาว มันเลยไม่ฟาวแล้วถ้าผมผมเข้าไปดูย้อนอ่ะผมมีความรู้สึกว่าชาโลบาชาโลบาใช่ไหมตรงนั้นอ่ะจังหวะปะทะเหมือน เหมือนจะไม่โดนบอลด้วยนะ แต่ผู้ตัดสินน่าจะมองว่าปาเกต้ากับชาโลบาเข้าปะทะที่บอลเจตนาที่บอลทั้งคู่เพราะฉะนั้นผู้ตัดสินเลยปล่อยเว้ย เออแต่สำหรับผมผมมอง ห้าสิบ ห้าสิบ คือมองว่าฟาวก็ได้ไม่ฟาวก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็สำคัญคือนาทีประตูนาทีสามสิบสี่ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการ donate ใครอยาก donate Super Sticker Super Chat ได้ไม่ผมเคยพูดเรื่องผู้ตัดสินแล้วถ้าใครช่องผมตลอดใครจำได้มั่งกดหนึ่งผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์ไมเคิลโอลิเวอร์แม่งจะเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วคุณไปดูเลยนะ คุณไปดูเลยแม่งไม่เคยดู วี เอ อาร์ เลย แม่งมั่นใจในตัวเองมาก แม่งมั่นใจในตัวเองมากนะฮะอืม เพราะฉะนั้นในเคสเนี้ยสำหรับผมผมว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ต่อเอาจริงถ้ามองจากมุมเวสต์แฮมตอนนี้อย่างที่ผมพูดในคลิปวิเคราะห์เลย เวสต์แฮมถ้าเล่นแบบนี้นะ คนที่จะตามนูโน่เอสเปริโตซานโตไปคือแกรมพอตเตอร์ โดนครับโดนนะครับมีคนถามผมอยู่สเปนนะครับอืมผมอยู่สเปน นะครับอืม นะฮะ ส่วนส่วนประตู สามหนึ่ง ก็ต้องชมความความคล่องตัวของเอสเตวาวิลเลียนก็ถือว่าปรับตัวได้เร็วนะจะว่าไป เออไม่ได้ดูคอนเสิร์ตครับผมดูฟุตซอลนี่ดูเม็ดแข่งอยู่นี่เม็ดแข่งอยู่ข้างในนั่นนะ ก็มาไลฟ์กับเพื่อนๆนี่แหละเดี๋ยวไลฟ์หลังเกมน่าจะมีครับแต่เดี๋ยวต้องเดินทางกลับโรงแรมก่อน เนี่ยเม็ดเตะอยู่ข้างในนั่นน่ะรู้จักเม็ดกันไหมฮะกดหนึ่งให้ทีมูฮัมหมัดอุสมันมูซาครับ เออผมมากับไอมาเน่ไงมาทำข่าวมาทำงานนะครับไอมาเน่แล้วก็มาติดตามฟุตซอลได้ดูเบื้องลึกเบื้องหลังของเม็ดนะครับอืม เก่งนะครับเม็ดเก่งมากผมบอกเลยเป็นนักเตะที่มืออาชีพมาก นะฮะ ไม่นี่อยู่เมืองคาตาเกน่าครับนี่คาตาเกน่าเนี่ย เขามาอุ่นเครื่องนี่มาอุ่นเครื่องนะครับส่วนประตูประตูประตูสามหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามี speed ความเร็ว First Assist เอสเตวาลใช่เออเอสเตวาลเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดนะ ที่ทำ assist ได้ใน Premier League นะครับเอสเตวาล อืม ไม่แต่เม็ดอะเรียกว่าหมัดก็ได้เม็ดก็บอกครับว่าเพื่อนร่วมทีมบางทีก็เรียกหมัดเพราะว่าชื่อ มูฮัมหมัดอุสมันมูซานะครับอืม เชลซีเราตื่นแล้วผมว่าผมว่ามันเป็นมาตรฐานที่เชลซีเล่นได้อยู่แล้วด้วยแหละ จุดหนึ่งผมว่าเวสต์แฮมเวสต์แฮมเอางี้ที่ผ่านมาเชลซีเราเจอทีมแบบเนี้ย แล้วเป็นทีมที่เราต้องได้แต้มอ่ะ เราต้องยิงได้อ่ะแต่เรายิงไม่ได้แต่เนี่ยพอเรามีตัวผู้เล่นที่ดีขึ้นเพื่อนๆนึกออกไหมเหมือนเกมตันๆจำได้ไหมเราเคยเล่นสมัยที่ลีด ลีดเล่นใน Premier League อ่ะเราเสมอลีด เนี่ยอย่างเกมแบบเนี้ยตัวแบบเนี้ยถ้าเราเจออิปสวิชทาวน์ปีที่แล้วเราไม่ชนะอิปสวิชทาวน์นะแต่ถ้าเรามีตัวแบบเนี้ยมีเจ้าเปโดมีหน้าเป้า มีอะไรในทีมเยอะอ่ะมีเอซูโก้มาสลับสับเปลี่ยนไอ้ผลการแข่งขันที่เราเคยไม่ได้อะมันจะได้เพื่อนๆเข้าใจไหมฮะอ่า ร้านที่สเปนเขาเปิดบอลอังกฤษดูบ้างไหม ผมไม่แน่ใจนะแต่ถ้ามีลาลิก้าสเปนน่าจะเปิดลาลิก้า นะครับ อืมเจ้าเปโดเล่นได้ทุกตำแหน่งครับในเกมรุกนะครับอืม ไม่ผมว่าผมว่าเชลซีจะเล่นกับทีมที่โดนรับลึกอ่ะยากหน่อยแต่ไม่ยากเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะอย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าตอนเราเจอทีมรับลึกอ่ะตอนนั้นคือเราเจอใคร อย่าลืมนะฮะตอนนั้นเราเป็นแจ็คสันนะครับอืม เราเป็นแจ็คสันนะฮะโอ้ขอบคุณเพื่อนๆมากนะที่เข้ามารับชมกันเพราะว่าผมอยู่ที่สเปนเนี่ยนะครับอืม เอสเปริโตซานโตจะโดนปลดครับลองตามข่าวดูครับจะโดนปลดครับนูโน่เอสเปริโตซานโตจะโดนปลดครับลองติดตามข่าวในเพจปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ เพื่อนๆถ้าใครไม่ทันข่าวนะครับ ติดตามในเพจนะครับผมบอกแล้วว่าเวลาติดตามกดติดตามทั้ง YouTube และ Facebook ข่าวใหญ่อะไม่เกินห้านาที ลงให้เลยครับเออ พาเมอร์เจ็บหนักไหมยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้เออ ผมมีคนบอกเสียงภาคเป็นยังไงผมไม่รู้ครับผมดูผ่านผ่านผ่านอะไรนะไอไอ เขาเรียกอะไรอ่ะ ผ่านเวอร์ชันภาษาอังกฤษอ่ะ อืมครึ่งหลังกลับมายังเพื่อนๆ นูนูโน่ยังคุมทีมอยู่ครับแต่บอกว่ากำลังจะปลดโอ้ยตายแล้ว มีข่าวกำลังจะปลดครับเออ ไปหาข่าวเนี่ยต้องให้หาให้อีกอู้ เออดูข่าวหน่อยตามข่าวหน่อย <laughs> ทะเลาะกับบอร์ดใช่โอ้โหต้องให้เปิดให้ดูอีกอืม เอ้ยบอลจะมาแล้วนะ นี่นี่นี่ข่าว sacking นี่ sacking นี่ sacking นี่ เอ้ยนี่นี่ sacking sacking ต้องให้เปิดให้ดูอีกโธ่พระคุณตามข่าวในเพจเออ นี่เนี่ย relationship ไม่ค่อยดีแล้วกับเจ้าของทีมเออมันจริงมันทะเลาะกับปีที่แล้วแล้วนะครับ <laughs> ก็เราก็อธิบายไปแล้วว่ายังไม่ปลดไม่ปลดก็บอกว่าก็ดูข่าวในเพจหน่อยเพราะคุณเอ้ย อืมใช่ทะเลาะกันอีกแล้ว แต่ผมเห็นแล้วแหละเห็นเห็นเนื้อหาข่าวแล้วเหมือนความสัมพันธ์ไม่ค่อยดี เหมือนอยากจะไปอ่ะเหมือนอยากจะไปเจ้าตัวอยากจะไปนะฮะ อืมเอาบอลจะมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูบอลในครึ่งหลังต่อแล้วก็อาจจะดูพร้อมกับฟุตซอลไปด้วยอืม ไม่ได้ไม่ได้โมโหหยอกเล่นเฉยๆว่าติดตามดูเนี่ยในเพจผมลงให้แล้ว เออ ผมลงให้แล้วข่าวอะ ไม่คือผมอะมีทีมงานแล้วตัวผมเองก็แปลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตั้งใจแปลให้ทุกคนได้ดูไงเพื่อได้รับรู้ข่าวนี่แหละเออ อ่ะผมแอบดูนะดูบรรยากาศฟุตซอลก็ได้ก่อนจะไปดูเกมข้างหลัง ผมผมว่าเขาไม่น่าจะให้ไลฟ์เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เสื้อเสื้อแดงคือทีมของเม็ดครับอุมัดอุสมานนั่น หมัด <laughs> เม็ดเม็ดใส่เบอร์ยี่สิบนะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ซูมได้ไหมเนี่ยอ่านี่แล้วแอบแอบแอบถ่ายทอดสด อ่าไหนๆก็ดู นักเตะนักเตะที่เป็นผิวสีคนนั้นเก่งครับเออ ไม่แต่มันมีเพลงถ้ามันเปิดเพลงอ่ะช่องผมจะโดนลิขสิทธิ์ ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่แล้ววะ ไม่ทันเห็น นี่ ครับแชมป์สเปน เอ้ยมีถ่ายทอดสดดูฟุตซอลด้วยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูบอลก่อนฟุตซอลเพิ่งดูไปดูเชลซีก่อนนะครับเอานี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ